ねえもしもすべて投げ捨てられたら。
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่องเนยซากุระ ชาแนล นะคะวันนี้ก็จะพามาดูสถานีตำรวจเนอะนี่คือ สถานีตำรวจนะนี่คือรถตำรวจคือรถตำรวจสร้างกากมากนะนี่ อุ้ยที่นี่ติดคุกนะติดคุกแล้ว เอ้ยเอ้ยอารีติดคุกแล้วว่าอารีติดคุกแล้วเออค่ะ ตรงนี้รูอะไรเขาไว้มาทำเพื่ออะไร ทุกคนนึกว่าอะไรไหม นี่ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะทุกคนดูไปเรื่อยๆคือแบบมันเหมือนเดินซิกแซกอะแต่ไม่ใช่นะ นี่ทางหนีคุกครับทุกคนอันนี้คือทางที่หนึ่งนะ แล้วก็นี่คือทางที่สองนี่มันจะมีประมาณสองทางด้วยกันนะ แล้วก็นี่สำหรับถ้าแบบเราปีนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเติมทรายไปให้เรา เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้แหละแล้วก็กระโดดป้าบ ก็ออกมาได้นี่ทางออกอนุทางเข้า นะคะผมบายบายอุ้ยนี่คนละคนก็เปล่าวะ คนละคนคนละคน บาย